ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
กได้
ชุดหน้าปะแป้งมาก
ให้อะไรก็แบบ
ใช้งาน
ใช่
อันไหนอันนี้เหรอ
ได้ด้วย
เตรียมเลยสงกรานต์ปีนี้ต้องคึกครื้น
แบบอย่างเงี้ยคล้ายๆลักษณะคืออะ
คึกครื้น
แบบเนี้ย อะไรก็ได้ที่มันเป็นลักษณะใช้งานอย่างเงี้ย
แม่ดีทำผม ทองกวาค่ะพี่จุ๋ม อ๋อให้แม่ดีทำ
เออเป็นท่อ
นี่ก็ได้แล้ว
อ่างล้างหน้า
อันนี้ได้แล้วเพราะเพราะว่าชุดชุดเราเยอะแล้วก็
สงกรานต์ไง เหมือนพี่สาวกับน้องสาว
ถ้าเราไป
พวกเราไปก่อนนะ
เลย
ไป
แป๊บเดียว
ไปทำงานที่โลตัสแล้ว
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
มันจะต้องเดินแล้วมัน
เที่ยวสง
ไม่แล้ว
จะต้อง
กบเที่ยวสงกรานต์
จุ๋มก็จะเดินไป
ไอ้นี่
ที่ไหน
ไม่ไม่
เป็นเพื่อนพ่อ
เราก็ต้องเอาผมเรียบๆ
ไป
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ไปนี่ค่ะ
ทำงาน
ไปแล้วเหลือแอร์อยู่คนเดียวเดี๋ยวช่างแอร์มา
หนูไปเอ่อสงกรานต์หนูไป
อ๋อโอเค
ไต้หวันครั้งแรกในชีวิต
ที่แรกพ่อจะไปไง
ไม่เคยไปไต้หวันเลย
ช่างแอร์มันต้องมาทำแอร์ห้องบุ๋มด้วย
ฉันขำแม่ กระจกที่กบใช้มีอีกเปล่าคะไปที่แก้มบุ๋มแฟคทอรี่นะคะ ได้แค่คนเดียวค่ะ
เขาเรียกปืนทะลวงท่อ
คนเดียวที่เหลือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วให้พี่เก่งถ่ายให้
เนี่ย
ได้แค่คน
ดูได้
สอง
มันน่า
เดียว
ร้อยกว่าบาทเองเหรอ
รักอะ
เท่าไหร่นะพันเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ลาซาด้า
เออแบบด้ามพันหนึ่งเก้าสิบ
อุ้ยก็ถ่ายให้เหรอ
ฮะ
อืม พันอะไรนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแบบด้าม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
แม่สวยแม่ไม่ต้อง แม่ไม่ตอบคอมเมนต์ว่าพ่อห่วงเปล่าอ๋อ
พ่อบอกว่าพ่อปงค่ะ
ไม่ใช่ไม่ห่วง
อ๋อพอดีเขาใส่กรงไว้นะไม่ต้องอะไรมากมายแล้วค่ะ
แม่กบจะไป
ไม่สั่ง
คุณ
วันหลังก็ไม่ต้องสั่งนะถ้าข้าวสั่งแล้วไม่กินเนี่ยนะ
ไหน ไปโรตัสค่ะ ไปโรตัสกันนะคะ
วันนี้ไปถ่ายโลตัสจ้ะ
แม่ไม่ต้องเห็นหนูแล้วแม่แต่งเพิ่ม
ขอดูกระจกอีกทีค่ะ นี่ขอดูกระจกอีกทีจะเป็นอย่างนี้
มันเยอะแล้วแม่อ๋อเก็บหัว
เก็บดีมากพี่เก็บลูกผม
นี่อันนี้เห็นชัดเลย
พี่กัดเสื้อกบได้ไหม
พ่ออันไหนพ่ออยากได้แบบไหน
ฮะ
เสื้อนี้จะบอกความลับ
ไอ้ แบบอย่างเงี้ย
เอานี้ค่ะ
เสื้อคุณผู้หญิงนะ
เขาจะไม่เสียใคร
มันมีเยอะ
นานแล้ว
ได้ดี
มันนานแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมมันมีประโยชน์เห็นไหมเวลามันมี
เดี๋ยวเราจะเอาออกมาใส่
แต่มันจะไม่เหมือนก็ไม่เป็นไร
งานเห็นไหมทุกคน
มันน่ารักมากเนอะสำหรับ
นะ ที่เป็น
อืม
มาใส่กางเกงแบบนี้
ลักษณะทำงานเหมือนกัน
แต่ก่อนมันมีผ้ามัดหัวแล้วมันหาไม่เจอใช่ไหมคะคุณหญิง
ได้พ่อ
ถ้าหาเจอจะไม่ให้คุณหญิงมัดเนี่ย
อุ้ย มีมีมัดมัด
ลายเดียว ต้องเอาลายเดียวกัน
ไม่ไม่งั้นโอ้ใช่
มันหาไม่เจอหนูหาแล้วคุณหญิง
ถ้ารัดหัวมันจะมันจะน่ารักมากเลย
อืม
คือเราคนละสไตล์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับพ่อได้แล้ว
คือแม่เป็นสไตล์แม่
แม่หยุดเกาะหยุดเดินก่อนหนูเวียนหัว
ไม่ได้แล้ว
เสื้อกบสวย น่ารักเนาะ
เห็น น่ารักมากมีหลายสีเลยนะคะ
เหมาะกับสงกรานต์ด้วยผ้ามันกำลังดี
ใช่มันไม่ร้อน
อยากเห็นปูเจนได้ยินแต่เสียงค่ะกบสวยกบสวยมากค่ะ
โอ้โหหน้าอย่างกับพี่หน้าตอนนี้เนี่ยนะ
ระวังคุณเก่งบอกคุณผู้หญิงได้ระวังคุณเก่ง อ้าวสรุปไม่ใช่อันอ๋อ แบบนี้ก็มี
อุ้ย อยากได้อะ
โอ้แบบนี้ก็มี
อยากได้มากเลยอะ
มีสามอันแน่
ว่าเราสนุกดีนะคุณ
ขออุ้ยจ่ายสดเลย งดเชื่อโอ้ยฉันต้องมีอะเกลในในมามาขอหยิบดูดิโอ้โหอะไรอะ
อันนี้เหลือสามอันเก้าร้อยเก้าสิบ
เท่าไหร่นะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบคุณผู้หญิง
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบครับคุณผู้หญิง
เก้าร้อยเก้าสิบนี่ก็คือขอโทษนะคะแบบ
ลดห้าสิบบาทได้ป่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
น่ารักอะ
แบงค์พันมีทอนค่ะ
อย่าหยิบไปใช้มั่วซั่ว
น่ารักเนาะ
อุ้ย อุ้ยฉันจะเอาไปจากต่าง
เพราะว่า
เอออันนี้ อันนี้น่ารัก
ประเทศ
มีซองด้วยครับคุณ
เอองั้นก็เอาไปเลย
ขอบคุณนะคะ
นั่นเหลือสอง
อุ้ยมันดูมันดูดีมากอะ
เดี๋ยวสองให้งั้น
คือ
เก่ง
ใครอยากได้ทักไปเลยนะคะ
คือ ไม่คืออะไรรู้ป่ะเขาแสดงละครจะไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมนึกออกป่ะ
แก้มบุ๋มแฟคทอรี่นะเหลือสองอันนะคะ
พี่เก่งหักออกไปอันนึง
ค่ะหักแล้วค่ะเหลือสอง
อุ้ยเก่ง
เหมือนทองกวาวกับสาย
มันเหมือนมากฉันเลยอะมันมีออร่าเก่งเธอดูดิเวลาฉัน
ใจเลยค่ะ
สวยมากค่ะ
ถืออะไรแล้วมันมีออร่า
ย้อนยุคเลย
มันมีมันมี
มาก
ค่ะ
เพชรหนึ่งเม็ดด้วยนะแม่
summer ไงทุกคนจะ
ฮะ
มันมีเพชรด้วย
สงกรานต์แล้วเนอะแม่
อุ้ยตายแล้ว
แม่เป็นวัยทองแล้วใช่ปะ
สวยแพ็คคู่
ฮะ
ตอนนี้แม่เป็นวัยทองแล้วใช่ปะ
โอ้ยฉันฉีดวิตามินฉันฉีดอะไรฉันเท่ากับเด็กยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะมาไวทงไวทองอะไรพูดจาเลอะเทอะค่ะ
เพราะว่าทำพฤติกรรมเหมือนคนวัยทองแล้วอะ
ขอโทษค่ะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายังสู้ดิฉันไม่ได้เลยนะคะ
แม่ได้แล้ว มีว่ามีคนว่าคุณหญิงได้แล้ว
นะเก่งเนาะ
ค่ะ
ปัดแก้มนิดหน่อย
เนอะพี่จุ๋มเนอะทำตัวย้อนวัยเป็นเด็กอะเหมือนวัยทองอยู่นะ
หืม
แอบเบลไง
จะได้แบบว่าดูแบบ
โอ้ยคุณขา
อย่าเดินไปนู่นนะคะคุณหญิง
ถ้าทำได้แบบนี้ก็เอาเถอะค่ะ
ฝน
นะคะ
บายตา หืม
อะไร
บายตากันกับ ถนนอะไรนะ
ไม่เปิดตะกร้าหรออันนี้ของแม่ค่ะ
ไม่ได้เปิดตะกร้าหรอกค่ะ
คุณแม่แซ่บมาก
หรือจะเปิดดี
อย่าหาทำ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่เอาอะค่ะเพราะว่าเปิดตะกร้าแล้วเดี๋ยวคนหนีก็คุยดีกว่าเอาความสวยวันนี้ก็สงกรานต์ก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะมาแล้วก็ตอนนี้เราแต่งตัวต้อนรับสงกรานต์นะคะ
อันนี้คุณ แม่ดีน่ารักมาก จบสวย
อะไรนี่เดือนอะไรวะ
เอ้ามีนาเมษา
จะอีกเดือนหน้ากับสงกรานต์แล้วอืม
เดือนหน้านี้ก็คือสงกรานต์ไม่
ไม่กี่วันยังไง
ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบวันเองนะคะก็เตรียมหาเสื้อผ้าเตรียมหาความสดใสนะคะ
ชอบคุณแม่ บุ๋มอย่าแกล้งแม่
เรารักกันค่ะ
ไม่แกล้งก็ไม่สนุกอะสิ
อย่าแกล้งแม่ เมื่อวานกวกับโมเดลน่ารักจัง
ไม่แกล้งแม่แล้วแม่ก็ยืนแอปสวยตลอดเวลา
ชอบมากคู่นี้ไปไหนกันคะ ไปโลตัสนะคะ
พอแกล้งแม่แม่ก็น่ารักเห็นไหม
อะไรนะ
รอเวลาไลฟ์คนเดียวไปไงล่ะเธอเบื่อไหมล่ะ
ไปโลตัส
เธอก็ไม่ฟัง
แม่อยู่นิ่งค่ะลายตา ขนาดแม่ไม่เปิดตะกร้า
มาเดือนน่ารักเนาะ
เธอ
ก็จะ
เมื่อวาน
เข้าใจไหมหยอกแม
ปลิววันละสิบรอบแล้
โมเดลน่ารักมาก
่
วค่ะ
เลยนะจะบอกให้
เพราะว่าผู้หญิงขนาดไม่เปิดตะกร้าก็จะปลิววันละสิบรอบแล้ว
หยุดใครอ่ะ
ไอ้แกงแม่
ใครคะ
ใครคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยแกล้งแม่
ใครอันนี้แกล้งผู้หญิงใช่ไหม
ใครคะดิฉันไม่ขายของแล้วค่ะดิฉันดิฉันมีหน้าที่พูดกับคนเพราะ
แก้มบุ๋มน่ารักมากค่ะชอบ
แม่พูดให้มันเบากว่านี้อีกนิด
ดิฉันนะเปิด
มานาน
นึง
ดิฉันนะ
แล้วแม่เหมือนทองกวาว
ทำอะไรก็แล้วแต่นะดิฉันปิวเลยค่ะแล้วปิวไวมากเลยค่ะเพราะว่าดิฉันอยู่ในในในเขาเรียกอะไรนะกำลังดูความประพฤติอยู่ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยมาก
น้องโมเดล enjoy ค่ะเมื่อวานนี้
จุ๋มจุ๋ม
นะคะ
ค่ะ
แอร์ต้องทำไหมแอร์
ทำหยดหยด
ทำค่ะหยดอยู่เลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้หยดเป็นน้ำตกเลย
ปิดจะปิดแล้วค่ะ ตอนมาหยดตอนเช้าเมื่อคืนนี้มาหยดดีนะมันรู้นะว่าผมต้องตื่นมาทำมันเวลามันพักแอร์เนี่ยมันจะร้อน
โอ๊ยแต่มันมีช่วงร้อนนะ ร้อนแบบร้อนอะ
เสียงแม่ เสียงแม่ไหวไหมคะ
เสียงแม่ไหวไหมคะเสียงแม่เออแม่อย่าตะโกนเยอะเดี๋ยวแม่ไม่มีเสียงแล้วเสียงแหบแล้วมันแย่นะ
แม่โดนหักกี่คะแนน ล้นพูดโมเดลพูดอังกฤษเก่งมาก
เออรู้อยู่กรุงเทพอ่ะ
เออ ออมเสียงหน่อยแม่
ดูนี่เครียดอยู่
ไปหาอะไรกินให้มันชุ่มคอหน่อยไป
ก็น้ำหยดอยู่อ่ะ
ก่อนไปอ่ะ
ยังหยดอยู่เลยค่ะ
ปิดแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำตกกระชั้นเป็นน้ำตกเลย
เมื่อคืนใช้เสียงเยอะมากเมื่อวานก็ใช้เสียงเยอะ
เออพอก่อน
พี่จุ๋ม บ่ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวถึงเวลาให้พูดแล้วเสียงไม่มี
เอาตอนนี้
ไม่ได้กลับค่ะสวยแพ็คคู่
ไม่มีอยู่แล้ว
อย่าตะโกน
เสียงพี่ขาว
อืม มันต้องมันต้องล้างหรือว่าล้าง
พี่เก่งอะเหรอพี่ขาว
เสียงนี่คุณพ่อพี่ครับ
ล้าง ไม่เป่าจะเป่าก่อนหรือต้องล้าง
ร้านผู้จัดการตัวน้อยน่ารักมากค่ะคุณแม่เติม
เหรอ
ผู้จัดการตัวจิ๋ว
งาน
แล้วแล้วจะ
บ้านค่ะ
เป็นไง
คุณแม่เสียงแหบแล้ว
ออกงานโอเคไหมลูก
ก็โอเคอยู่
ต่อ
มา
ผู้จัดการตัว
<coughs> เมื่อคืนนี้ใช้เสียงเยอะมาก
บอจอ
ผู้จัดการตัวจิ๋วทำอะไร
เลยไม่ควรเลย
คนร้ายเพื่อ
รู้ป่ะ
อืม
สายยางเหรอ
ผู้จัดการตัวจิ๋วก็คือ
นี่
หิวข้าวตลอดเวลา
เมื่อวานโมเดลเขาบอกว่าไงรู้ไหม
สองเลย
เออ
คนขอถ่ายรูปเยอะมากเลย
โอเคเพราะว่าท่อ
เขาอะ
เพิ่ง
ไม่แล้วเขาจะบอกว่าอะไรนะ
โอเคโอเค
พอดังๆยิ้มให้
อะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะ
ยิ้มปลอม
เดี๋ยว
ยิ้มปอ
อุ๊ยลืมสอน
ว่าใคร ว่าใคร
เขาว่าเขาน่ะ
เวลาฟันแห้งครับลืมสอนเนาะ
จุ๋ม
โอ้
น่ารักขอบคุณค่ะ
ต่อเอา
แต่หน้าผากพี่พังอยู่ตอนนี้พี่เศร้า
น้ำมันไม่
เมื่อวานใครไปเจอบ้างอ่ะ
ไอ้ท่อน้ำหยดมันอยู่ตรงใกล้ๆหน้าต่างใช่ไหม
หนูไม่มีความมั่นใจเลยหนูเขินมากหนูแบบ
มันมันให้ไหลบนหลังคาใช่ไหม
ไม่สนุกไม่ เศร้านิดนึงนะ
หนูเห็นหนูเห็นเขาถอดต่อไอ้สายยางลงไปถึง
ขอโทษด้วย
รั้วเลย
ฮัลโหลจ้าพี่จริง
คุยให้ให้ให้แม่มั่ง
สายยางมัน ห้องแอร์คุณบุ๋มใช่ไหมคะ
น้อง
เออ
มันต่อจากหลังคาลงไปเลย
เฮ้ยไปหานี่ดีกว่าจุ๋มหิวข้าวอ่ะ
ไหน
ต่อจากแอร์ใช่ไหมคะลงไปหลังคาเลย
หิวข้าวพี่เก่ง
โอเคสักครู่ครับ
ยาวไปถึงข้างล่างนู่นยาวไปถึงรั้ว
โอเคจ้าจ้า
ถึงเหรอ
โอเคเขาฟังมาทีละครับพี่
มันไม่ได้หยดแต่ข้างบนนะคะเขาต่อไปถึงสุดเลย
แต่แม่เสร็จแล้วเนาะ
อ๋อต่อไว้แล้วเหรอ
เขาต่อไปแล้วไอ้หลอดยาวๆอย่างนี้
หนูนี่แหละไม่เสร็จบอกเขาเลย
เอาแล้วเราก็เป่าได้ดิ
ต้องไปต่อให้เขาดูอีกทีนึงว่ามันถูกไหมแต่ว่าหนูหนูว่ามันท่อแอร์คุณผมเวลาน้ำมันหยดเพราะว่าเห็นมันหยดตามหลังคาแต่ว่ามันหลดลงมาในท่อ
เก่ง
โอเคเลยแม่แล้วเดี๋ยวแก้ฮะ
หน้า
ขอดูชุดเต็มๆหน่อยค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะโทรหา ร้านผมโทรหา
พี่จุ๋มผม
หืม
ผมมันได้ปะ
เอ๊ะร้านผม
แกล้งมัน
ต้องหาที่
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ที่รูด
ว่ามันจะสวย
หัวเดี๋ยวนะอยู่ถุงไหนวะ
เขาชอบแน่เนาะ เดินไปนี่
นี่เจอละ
ผมได้
เรียบร้อยครับแม่
กินก่อนดีกว่า
เมื่อวานที่
อยู่ตั้งนานเขาไม่กินนะพอเตรียมใกล้ไปหิวข้าว
ในอะไรนะ
อ่ะแล้วทิ้งไลฟ์ตัวเองเนาะหนูทิ้งบ้างได้ไหม
คน
<laughs> แล้วแต่งหน้าไม่รู้เรื่องเลยนะของแม่
เราไปรถใคร รถพี่เก่ง
ตรง
ไปเขา
ได้หมด
โอ้ย แล้วแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่
ครับแม่
ที่แต้มผมสั่งได้ที่ไหนคะ มีไหมคุณบุ๋ม
โอ้ยเรื่องใหญ่จริงๆด้วย
อะไรแม่
เรื่อง
อยากได้เสื้อไม่มีแล้วค่ะอันนี้เสื้อก็มี
เชียเอ้ย
พี่ผมชอบน้องหมา อะไรนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ
ไหน
เสื้อแขนยาว
เลดี้ใช่ค่ะชอบเลดี้ค่ะ
อ๋อจะได้เสื้อแขนยาว
เลดี้มันเหมือนลำไยอยู่
แบบดำอยู่
ให้ทำคลิปรีวิวของเล่นอีก
โอ้กระจกเหรอ เหรอพี่เก่ง
ค่ะแม่
คนชอบกระจกเหรอ
ค่ะ
ขายได้หมดเลยเหรอ มันไม่น่าเชื่อนะ
เป็นไรอะ
สี่ขึ้นมาแล้ว
แค่แค่ขายกระจกได้มันไม่น่าเชื่อ
วันนี้ก็ว่าผมสวยเป็นพิเศษ
ใช่หรอ เพราะว่าม้วนเปล่า
อย่างละอัน
เดี๋ยววันไหนเธอรอ Care Bear กันได้เลย โอ้ ไม่ใช่ของฉันนี่หว่า
หมดแล้วนะแบบด้าม
มันไม่ใช่ของฉันนี่หว่า โอ้ยหน้าผาก พี่เก่งเขาจับเขาฟังว่าไง
เขาฟัง standby ที่โลตัส
อ๋ออ้าวไหนบอกว่าตอนแรกให้มานี่
ตัวเขาฟังอยู่ที่โลตัสนะ
ฉันงงมากนะ เดี๋ยวก่อนคนบ้าอะไรเขาพกอายไลเนอร์เยอะขนาดเนี้ยดูดิ
เราเราเผื่อไง
เราเผื่อเยอะไปอ่ะ คอนซีลเลอร์ แป้งอะ เริ่มโกยของเข้ากระเป๋า รออายไลเนอร์แห้งชอบชุดสีเขียวมากค่ะ โอ้ย เถอะมันไม่ดีกว่านี้แล้ว พรุ่งนี้หนูหายตัวนะคะทุกคนมะรืนหนูก็จะหายตัว หนูจะมาเฉพาะวันที่มีงานเท่านั้นตอนนี้ เพราะว่าหนูจะไปกลับไปเลียแผลใจตัวเอง อันนี้ถุงนี้เอาไปด้วยนะพี่จุ๋มลองดูข้างในมันมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ของหรอปะ
จุกบุ๋มพรุ่งนี้ไปแกรมมี่เปล่า
ฝากดูหน่อย
มะรืนนี้
ไปทำไม มีอะไรอ่ะ โอ๊ย ใส่ชุดอะไรอ่ะคุยแซ่บใช่ไหม
เออ
โอ๊ยใส่ชุดอะไรวะ
ก็ไปก็ไปซื้อ
ฮะ
ในกระเป๋าเออเราเอาใบไหนไปด้วยเอาไม่เอาเอาแค่ใบนั้นเนาะใบเดียว ฝากพี่ไว้ไหม
ฝาก
อ่ะ
กบไปเกาหลีวันไหน ก็จบแล้ว
หมด
เศร้า เศร้าในเศร้า เอ๊ะพี่จุ๋มในถุงพี่จุ๋มหยิบมันจะมีแท่งยาวๆที่เป็น dolly eye ใต้ตาพี่จุ๋มหยิบ
ไหนคะ
หยิบลงมาป่ะ
คุณน้ำนี่ไอ
เอ๊ะหรือมันอยู่ในไหนวะ
ให้ไปหยิบลงมาเลย ถุงดำใช่ไหมหนึ่ง
หรือมันอยู่ในนี้วะ
ลองหาดูสิอืม
พี่เก่งเจอแล้วพี่เก่งเขาก็พยายามเนาะ
ว่า
เขาก็ยังจะปริ้นงานเขาก่อน
ฮะ ก็มันว่างๆอยู่
คุยแซ่บวันไหนคะรอติดตามค่ะ มารู
คุยแซ่บ
ใช่ไหมคุณผม
เนี่ย
ฮะ
เราเข้าไปเราเขาอยู่ถ่ายแล้วเขาเดินเข้าไปในนั่นนะคุณเก่งเนาะ ดูนี่ผู้ชาย
ค่ะเพราะสองอย่าง
พี่เก่งดูไอ้นี่ให้หนูหน่อยเอ้ยพี่ชายโทษโทษโทษพี่จุ๋มดู
นะ
อืม
ใส่ชาร์จอยู่ถุงไหนอะถุงนี้หรือถุงอ๋อเอานี่ก็ได้ดีมูนี่ก็ได้ ได้แล้ว
ว่าแบงได้ยังคะ
ได้แล้ว
ขาวถุงยาไม่ต้องเอาไปใช่ไหม
คุยแป๊บ
ไม่
บุ๋มคุยแป๊บเราเอาช่างมาแต่งหน้าไหม ต้องนะ
โอ้โห
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปโลตัสค่ะ
เจ้าหญิงวุ่นวาย จริงๆคนนี้
อะไรนะ อะไรนะ
เขาเจ้าหญิงวุ่นวายเขาพูดถึง
นึกว่าด่าฉัน
<laughs> กบใส่อะไรก็สวยทุกชุดเลยค่ะ
หนุ่ย คนพี่
วันนี้ไปไหนคะไปโรตัสนะคะ
คุณพี่อวยขนาดเนี้ย
งานโรตัส
คุณพี่ค่ะมันเท่าไหร่ล่ะคะ พี่จุ๋ม
พอแม่ไปก็ขึ้นมาพันสองอีกแล้ว
สองพันสอง คุยแซ่บไปวันไหนคะ ผิวใสมาก
หนูบอกให้แม่ทำตามที่หนูบอก
เรื่อง
แม่ต้องเชื่อหนูสิ
แม่สวยแม่สวย
เรื่อง
ว่าเวลาทำอะไรหรือแบบ
เรื่องอะไรอะคะ
แม่จะต้องไม่แผดเสียงมากเกินไปแล้วแม่ก็จอยๆแล้วแม่ก็ปล่อยอารมณ์ไม่ต้องสวยตลอดเวลา
คลิปเมื่อวานน่ารักเลยค่ะ
ไม่
คน
คุณอะไร
ได้สวยเลยค่ะ
เขาชอบความ
ทำ
เดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้ก็จะเอาหน้าที่แบบ
เรียว เห็นไหมเขาไม่
อะไรน่า
ว่า
ฟังฉันด้วยซ้ำว่าฉันพูดอะไร
รักทุกคนเลย แม่ดีสวยเยอะมาก
ลีลีต้องฟังบุ๋ม
บุ๋มคะ
คุณ
บุ๋มทำอย่างนี้ลีก็แย่นะ
คุณหูคุณแม่เลิศมากค่ะ
เอออย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะบุ๋มในคลิปมันเกิดขึ้นหลายสิ่งมากเลย
แม่ลีแต่งหน้าเองไหมคะแต่ง
บุ๋มคะแต่
พี่จุ๋มก็อ่านไลน์ให้ฟัง
เองค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะคะแม่ค่ะ
ด้วย เปล่าน่ารักไม่มีอะไร
พี่บุ๋มคะ พี่บุ๋มเก่งมากเรื่องทุกอย่างนะ
แล้วพี่อ่านพี่ไม่เอาอะไรใส่
ยอม
เออใช่ชอบไหม
นะ คุณไม่เอาอะไรเข้าเลยพี่ไม่ฟังอะไร
ใคร ใคร
จริงๆแม่พูดไม่ฟังใครเลยอ่ะ
แล้วพี่จุ๋มก็อ่านคลิปแล้วหนูก็แต่งหน้า
เอออ่านคลิปไม่สนใครพูดอะไรก็เออ
มันเกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่าง
พี่จุ๋มดูหน่อยไว้อันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้หน่อยนะว่าอันไหนมันไม่ได้
คือแบบว่าใครจะคุยอะไรก็ไม่รู้อ่านเว้นอย่างเดียว
ไม่งั้น
ทุกอย่างอยู่ในโลกตัวเองหมด
นี่นี่อันนี้อันนี้
ไอ้โอ้จุ๋มนี่จุ๋มเขาว่าฉันใช่ปะ
นิดนึง
ไม่ใช่พี่จุ๋มก็อ่าน
แม่จะทำอะไรแม่ทำอีกไม่เกินห้านาทีหนูออก
หมายถึงว่า สมาธิหนู
ก็ฉันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วฉันก็
หมายถึงว่าสมาธิหนูนะคะ
แล้วออกไปด้วยวิธีอะไร
มีถุงใบหนึ่ง
อะ
ฮะ
ได้หมด
รถนี่เก่ง
สงสารรถพี่เก่งอ่ะ
เรื่อง
คุณคุณขับปะล่ะ
เออหนูขับ
เอารถอะไรไป
คุณขับบีเอ็ม ก็เราก็นั่งข้างหลังรถนี่เก่ง
เก่งไปด้วยใช่ไหม
ทำอะไร
ไป
ก็เอารถอันนี้ไปสิเก่งสีแดง
เขาจะไปดูแลคุณผู้หญิง
ก็เอาสีแดงไป
สงสารพี่เก่ง
แล้วพี่เก่งว่ากูพูดอะไร
ฮะอะไรนะ
เก่งเก่งก็ขับไปง่ายมากแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยฉันสองคน
ค่ะ ใช่ คนละคันก็ได้
พี่เก่ง
ลงข้างทาง
พี่เก่งขับบี เอ็ม ไม่ไม่เป็นค่ะ
เป็นง่ายมาก
ไม่ค่ะ
ไม่ขับจะไม่ขับ
โอ๊ยเลอะ
คุณแม่สวยมากๆค่ะแม่สวย
พี่จุ๋มเขาหาดีไซเนอร์จุ๋มหาตุ้มหูมาให้
สวัสดีครับแม่ดี
หนูค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๋มหา แค่หนูไปเสนอคุณบุ๋ม
เธออ๋อจุ๋มเห็นชุดใช่ไหม
ความดีอะยกให้หนูบ้างก็ดีนะไม่ใช่ยกให้แต่ลูกชาย
แต่คุณบุ๋ม คุณบุ๋มเขาเป็นคนเออเอาปะนี่เอานี่ไป
ก็ใช่เพราะว่าผมมันเรียบมันต้องมีอะไรเด่นออกมาเนาะ
โอ๊ยหัวแตกอันนี้ทิ้งเลยไม่เอาละ
ใสมาก
แล้วไลท์ให้มันเป็นสีจริงหน่อยไหม
เช่น
สีในไลท์แป้มันไม่เรียวอ่ะ
วันนี้พี่ดูแลหนูไม่ได้แล้วนะ บุ๋ม
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ใช่เพราะว่าซุปตาใหญ่อยู่
ไม่
วันนี้แม่เงินมากพอกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เก่ง
ก็ห้ามพูดเรื่อง money no money speak not speak no money
ไม่ พี่ต้องไปแล้วลูก ในหลวงเรียกเขาเฝ้าไปแล้ว
แม่ทาที่ดีดีครีมเหรอคะ
ระวังแม่ทิ้งกลางทางอีกนะคะ
ประจำไม่เป็นไร
อ๋อทาของแก้มบุ๋มชื่ออะไรนะ
ออร่ามาก เออ ดีดีอะไรนะนางร้ายเนาะ
ไอ้เป็นไงใช่ค่ะ
ก็ทานางร้ายอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ทานางร้ายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาไปไหนแล้วคนคนก็บอกผิวชุ่มไงอันนี้ไม่ได้นี่นะไม่ได้มโนนะก็บอกให้ดูว่าทาให้ดูจริงๆ
ที่ทาผิวออเออนางร้ายนะออร่านางร้ายนะ ดีดีครีม แม่สวยมาก
เพราะว่ามันมีออร่าจริง
พี่แก้มบุ๋มน่ารักแม่ดีจำน้อง
พี่จุ๋ม
แม่
เขาทาแล้วแล้วฉันไม่ได้ทาหรอ
พี่ดีจำน้อง ซับน้องอะไรนะ
น้องอะไรคะ
ได้ไหมครับ
แม่เขาจำใครไม่ค่อยได้หรอเขาก็จะอ๋อเขาจำได้แล้วเขาก็จำไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เพลงเพราะมากน้องซับ
อ๋อจำได้ทุกคนเลยค่ะเวลาเห็นหน้าก็จำได้หมดเลย
หนูบอกให้เห็นไหม
ทับ อินฟินิตี้
ทับ Infinity ท็อป
ท็อปทับท็อป
เราก็เอากระจกไว้ที่พี่อันหนึ่งนะ
Infinity อุ้ย Infinity อ๋อ
กระดาษพร้อม
พี่จุ๋ม
ค่ะ
จ๋า
เปลี่ยน
รู้ค่ะ
เอาเป็นน้องปากกว้างสีเขียว
ที่เราไปไป ไปนี่กัน
อืม
ไปพูดพลังบวกกันรู้ค่ะท็อป Infinity ค่ะรู้ค่ะน้องท็อปค่ะ
ดูหน้าผากหนูดิ หนูจะ
Infinity
ทำให้แม่เป็นคนปกติก่อน ตาไม่โตเกินไป ทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้วะ
เยอะจริงเยอะ
อ๋อ
เปิดไฟปะ
เอ้าก็ไม่ดิทำไมมัน
หรือว่ามันเปิดไฟ
ได้มันปกติมันไม่ได้ดีเท่าอันนั้นเลยตอนนี้มันมีออร่าเราสองคนน่ะเข้าใจปะเกพี่เก่งมันเกิดออร่าขึ้นมาโอ้โห
เกิดออร่า
เราเป็นคนผู้หญิงที่มีออร่าเพราะเราสะสมออร่ามาเยอะ นี่ดูดิเก่งดูหัวฉันก็มี
อืม
ค่ะแม่
น้ำ
ค่ะ
น่ารักมาก
แปลกมากเลย
บุ๋ม
อุ้ย
เดี๋ยวคนก็อยากได้
อุ้ย ไปหาที่ไหนอะ เราต้องตามใจวัยรุ่น
แม่แม่โตแล้วเนอะ
หนูบางครั้งนี่มันเป็นอะไร
แม่ใส่ผ้าใบเลยเหรอ
ของหนูค่ะของหนูค่ะ
ไม่ค่ะ
ผู้หญิงใส่คู่นี้
พี่แกงพี่จมเอาเอาโอ้โห
จ๋า
มันต้องมีเคปให้แม่สักหน่อยนะเคปอ่ะ
ผู้หญิงใส่คู่นี้ค่ะ
แม่จะเอาไปทำไมเอ่ยแม่เอา
อันนี้
มันไม่เข้ากับผู้หญิง
ที่เราใช้ ไม่ใช่หน้ากล้องเอาหลังกล้องโยนมาโอ๊ยไม่เอาหรอก ขี้งกอย่างเงี้ยอย่าทำแบบนี้
คนขับรถไม่อยู่หรอคะไม่อยู่ค่ะ
ออกไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
เขาลาออกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยคุณแม่คุณแม่
เป็นยังไงล่ะ ชอบชอบไปนี่จริงๆ
แต่ผิวออร่าจริงนะขอบอก
ห้านาทีไม่มีจริงเขาบอก
อะไรนะ
ก็ดูดิมันวุ่นวายขนาดเนี้ย
เบะปากใจ
ใครเบะ
พี่เกพี่จุ๋มขอกรรไกรหน่อย
นางทำหน้า
ใครใครเบะปาก
พี่
ดูแม่
พี่จุ๋มขอ
เดี๋ยว
จ๋า
กรรไกรหน่อยค่ะ
ใครเบะปากฉันไม่ได้เบะปากใครหรอกนะ
กันไกล
เขาเบะตลอดละค่ะ
ฉันไม่เคยอิจฉาใครหรอกนะในหัวใจฉันน่ะมีแต่สีขาวนะ
เขาไม่อิจฉาใครยกเว้นลูกตัวเองค่ะ
จะให้เก่ง
ฉันไม่เคยอิจฉาใคร
เอาดิ
ทุกคนในบ้านรู้ดี
เลย
ปิดปิดไอ้ที่ม้วนผมยัง
เขาถึงไม่อยากมีลูกผู้หญิงไง
ตายแล้ว อุ้ยตอนนี้อุ้ยคนลดเลยอะจุ๋ม
ไม่โดนยังสองพันหกอยู่เลย
โอ้ย
ว่างๆพาเพื่อนมาเที่ยวถ้ำ
อะไรกันนักหนา
จริงพ่อเริ่มรำคาญละ
นาคาบึงกาฬนะคะไม่ต้อง
อะไรนะ
ว่าเฮ้ย
ลงทะเบียนค่ะอ๋อเขาอยู่แถวบึงกาฬ
ใคร
เขาบอกว่าบ้างๆพาเพื่อนมาเที่ยวถ้ำนานาคานะคะ
โอ้
แป๊บนึงพ่อ
ไม่ต้องลงทะเบียน
ต้องลงทะเบียนด้วย
ไม่ต้องค่ะ
โอ้
ไม่ติดช่างเลยขับรถไปนั่งอยู่ข้างนอก
ขอบคุณมากเลย เนี่ยทาแล้วเนี่ยออร่านะพี่จุ๋มนะ
แม่สวยวันนี้ค่ะ
ออร่าดีอะ
กบสวัสดีค่ะกบ พี่เก่งหน้ารออ่ะโอ้ยพี่จุ๋มสู้ๆสีสัน
เปลี่ยนก็หน้าสวย
แม่ลีแต่งตัวน่ารักมากครับ
ก็เขาให้ตามคอนเซปต์ไหมคะสงกรานต์
สวยทั้งคุณแม่คุณแก้มบุ๋มเลยค่ะ
กระโปรงยาวดีจังเลยอ่ะ
แม่ให้ให้ลูกสะให้ลูกสวยเป็นที่หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
วันนี้สวยสดใสทั้งคู่เลย ค่ะแม่ลีไปวิ่งงานแฟนมีด้วยนะคะอ๋อ
ได้เลยพี่จุ๋มด้วย
ชวนแม่ลีสนุกมาก
เดี๋ยวพี่เก่งพี่จุ๋ม
คงสนุกมากแม่สวยมากพี่พีทไปด้วยไหมคะไม่ได้ไปค่ะวันนี้
โมเดล
เพราะว่าติดขนตาเก่งจังมือเดียว เป๊ะ มือเดียวแปะ โอ้ อยากเห็นคุณพ่อบ้างค่ะคุณผู้ชายไม่ออกกล้องนะคะ
พ่อช็อตแล้วค่ะพ่อบอกว่าประสาทจะกินค่ะ
สวยมากเลยค่ะคุณแม่ พี่กัดเสื้อเขียวหน่อยค่ะพี่กบ
พ่อเขาความอดทนสูงอยู่นะ ทั้งทั้งลูก
มันหาซื้อยากเลยนะแบบนี้
ทั้งลูกทั้งยายจุ๋มทั้งแม่
คือคือคือมันมีสิบกว่าตัวแต่ว่าเราต้องเก็บไว้ใช้งานอ่ะ
ทำไมนะ อืม
คือพ่อช็อตแล้วว่าอะไรวะนักหนาวะบ้านเนี้ย พ่อช็อตแล้วเมื่อกี้
ไม่ค่ะด้วยความที่ผู้ชายเคยอยู่แบบเงียบๆใช่ไหมคะ
เงียบๆพ่อเขารักสงบ
เออพอเจอสามคนสี่คนเข้าไปก็แบบ
แต่ถึงลบไม่ขาด
ก็จะแบบวูบๆหน่อย
รู้ไหมว่าพ่อคืออนาคตของใครพี่จุ๋ม
<laughs> หัวใจแบบ ฮะ
พ่อคืออนาคตพี่พีท
เอาเหรอ
พี่พีทในอนาคตก็เป็นเหมือนพ่อนี่แหละที่บอกว่าปวดหัวมาก
ยื่นใส่ชุดด้วยไหมคะไม่ใส่ค่ะเพราะว่าพี่แค่ไป ไปด้วยเฉยๆค่ะพี่อยากไปเออไป
ขอใจเป็นกำลังใจให้พ่อหน่อยค่ะทุกคนเริ่มค่ะ
โลตัส
จุ๋มเก็บหมาหมดเลยใช่ไหมเอ้แมว
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ยไล่เป็ดอ่ะ
ไม่เหลือแต่อีเป็ดค่ะ
ไอเป็ดเราใส่กรงไหมไหมล่ะ
ใส่ไว้เถอะ
พี่จุ๋ม
ทองขึ้นบ้านเลยจบ
ใช่
เสียดายมากอ่ะ
ถ้าวันนั้นซื้อโลหนึ่งนะวันนี้ได้ไม่รู้เท่าไหร่
เป็ดเก็บไว้ใส่กรงเหรอคุณบุ๋ม
ใช
โอ้
เอ้ยเอาเป็ดใส่กรงเหรอถ้างั้น
่ ขึ้นแบบ ขึ้นเยอะมาก
วันนั้นบอกให้ซื้อก็ไม่ซื้อ
แต่เป็ดมันจะเข้ายากนะคุณบุ๋ม
ใคร
พ่อบอก
หนู อะไรพ่อวันนั้นหนูซื้ออีกสองบาท
โอ้โห
ไม่วันนั้นพ่อบอกให้ซื้ออีกโลหนึ่งอ่ะ
พ่อไม่ได้พูด
ซื้อบอก
แต่หนูว่าซื้อของพ่อมาหนูคุ้มสะบัดเลย
ซื้อโลนึงไม่ได้เท่าไหร่ สี่ห้าร้อยมั้ง
ไม่แต่ถ้าเงิน เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้
เดี๋ยวค่อยคุยกันอันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แม่คุยอะไรอ่ะ <laughs> ปากไปเลยแม่อย่าทาเยอะขนาดนั้น
ก็ซ้ำไง
แม่บอกหน่อย
ซื้อคืนมาห้าบาทนี่ซื้อคืนไหม
ไม่ขายค่ะ เก็บค่ะ
มีเส้นหนึ่งเอาไหม
ฮะ
มีเส้นหนึ่ง
ขายเท่าไหร่
สิบสิบบาท
ไม่ขายเท่าไหร่
ขายตามราคา
แล้วตอนนี้เหรอ โอ้โห แต่ถ้าพ่อขายหนูก็ซื้อก็ได้นะ
แมว ใส่ผ้าไว้
สิบโมงแล้วคุณบุ๋ม
เนี่ยเสร็จละ
โอ้ยกลายเป็นสามพันสองแล้วสามหมื่นสองแล้วตอนนี้
ถ้าซื้อวันนี้ทันไหมวะจุ๋ม
อะไรคะ ทอง
มันก็แพงไง
ทอง
แต่ว่า
ก็ยังได้กำไรอยู่
แต่ว่า
แพง
แต่ว่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วทอง มันอาจจะมีช่วงที่ลงไปอีก แต่ว่ามันก็จะขึ้น
ตอนนี้มันไม่ลงค่ะเพราะว่า
พี่จุ๋มไปเอาเงินหนูลงมา
มันแพง
ในซองอะ
ซองไหน
ข้างบนในตู้
ที่พับม้วนไว้เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาแมสก่อน มันเก่งได้แมสได้ใช่ไหมคะ
มีแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปตามคุณผมก่อน
เดี๋ยวก็ต้องมาถ่ายที่บ้านอีกนะ
ถ่ายปิดนิดนึง
อืม
ใช่ไหมคุณผม
ใช่
ชุดแบบสับ summer มากสวยมากเห็นไหมก็มัน summer มันจะ summer แล้วค่ะทุกคน
หน้าผากแย่มาก แทบอยากจะ cancel งานทั้งหมดที่มีในชีวิต แล้วซึ่งมีมีงานอยู่นิดเดียวด้วยนะ
ไม่ได้ค่ะ
ไป กุญแจ บี เอ็ม อยู่ไหน แม่ กุญแจ บี เอ็ม อยู่ไหน ฉันขับเองฉันสงสารเก่ง
เอาพี่แอนพี่แอนเป็นคนไปเอา
แต่ว่าถึงเวลาจอดล่ะ
ฮะ
นี่ไงพี่เก่ง
เดี๋ยวพี่รอออมจากฟองไป
เออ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  เออหนูหนูเองก็ได้มา
ไม่ได้เอากระเป๋าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวก่อน
สงสารมา
เดี๋ยววันหลังลองขับรอบหมู่บ้านสักสองที
อะไรนะ
วันหลังเดี๋ยวลองขับรอบหมู่บ้านสักสองทีก่อน
ไม่ ก็มันง่ายมันสูงด้วย
มันง่ายแต่เขาเก่งแม่ พี่เก่งอ่ะ สงสารเขาเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมเอ่ย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็ไม่ต้องปิดก็ขับเอาเอานั่งไป
ขับนั่งเออนี่แหละเรามันผิดกฎวันละยี่สิบรอบ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉันไม่ได้ทาตัวอะไรเลยอะ
ไม่หากระเป๋าใบไม่ต้องเอาโอ้ใส่ในถุงเก่งไว้นะฝากอะไรนิดหน่อยนะไม่ต้องถืออะไรเลยเพราะว่ามันเรื่องเยอะ
ค่ะได้ค่ะใช่นี่ไง
อืมให้เขาดูแลแค่ตัวแม่พอแล้ว
ขอกระจกก่อนดิ
แค่นี้ก็เรื่องเยอะไม่ไหวหรอก
โอ้ยปกติฉันก็ไปตาม
คิดดูสิทุกคนไปแค่โลตัสต้องเอาคนดูแลไปอีกคนละคนน่ะจากบ้านน่ะ
ถูกไหม
มา
ไปไป
ไปแบงค์
ไม่รู้เอาไปก่อน
ไอเออเหมือนกันเลย
เผื่ออยากซื้ออะไร
คืออยากไม่ซื้อ
คุณแม่ทำลูกสวยมากขาสวย
หรอ
น่าจะ
มาก
หนึ่งได้ละมั้ง
พี่จุ๋ม
อืม
ทาคอให้หน่อย เอ๊ะทาหลังให้หน่อย มันจะจะละเมิดอะไรอีกปะเนี่ย
เอาปกปิดไม่ละเมิดหรอก
หรอ
คุณไม่ได้ปักตะกร้าไง
เออ
นะ
ไม่เป็นไร TikTok แม่ อย่าบอกเขานะ
คุณแกไม่ซีเรียสหรอก
ฮะถ้า TikTok เขาปิวนะ
<laughs> ร้องโวยวายเลยแหละ
ถ่ายคลิปไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ฉันก็บอกว่า ฉันก็บอกว่า
ฮะ
เก็บไว้ก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นหลักฐานเหรอคุณเก่ง
ใช่
สิวในหลังหายแล้วนี่
ใช่ไหม
อืม
เพราะมันมาขึ้นที่หน้าผากแทนไงตอนเนี้ย
อากาศได้ละเอามาอีกนิดนึงไม่พอคุณบุ๋ม
หลัง
ดีมากเลย
หลังยาวสันหลังยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีมากเลย
อะไร
เป็นรอย เก่งเขาจะใส่เนี่ยขนาดคุณบุ๋ม ใส่แป๊บเดียวเนาะ
ไม่มันขึ้นแขนไงแม่เขาไม่ขึ้นแขนไง
อ๋อเออว่ะตู้เขารับตรงนี้